ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิทยาศรีมุกนะครับ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นปี 2566 นะครับ ผมก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาใช้ แล้วก็ได้งบสนับสนุนจากพชนะครับ มาขุดเป็นโคกหนองนา เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมในโคกของผมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ว่ามีผักผลไม้อะไรบ้างครับผม ก็อันนี้จะเป็นมะม่วง อันนู้นจะเป็นบอนในร่อง ของไส้ไก่ แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอม อันนี้จะเป็นมะกรูด เริ่มโตแล้ว อันนี้เพิ่งตัดให้มันแตก เขาเรียกอะไรอะ เอาไว้ผัดกับน้ำมันได้ยอดแก่นทรง เนี่ยแตกดีมากนี่กำลังแตก นี่เป็นผลไม้นี่เป็นมะขวิด ต้นมะขวิด แล้วก็มี มะขามป้อม เอาไว้ทำยา นะแล้วก็มี อันนี้ก็เพิ่งปลูกได้ไม่เท่าไหร่ ไอ้สับปะรด แล้วก็มีพวกอินทผลัม ปลูกไว้ ใครขอก็แจก ไม่ได้ค่อยได้ขายส่วนมากหัวปีแหละ จะขายไม่ได้ขายอะคือให้เขาอะ บางทีเขาก็มาขอแบ่งซื้อพวกหน่อไม้พวกอะไรนะ นี่อันนี้เป็นผักหวาน โตแล้วอันเนี้ย เพิ่งตัดให้มันแตกใหม่เหมือนกันนี่อันนี้พริกไทย ตำบลบึงทับแรดของเรานะครับ ก็มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ก็มีทั้งประชาชนทั่วไปเป็นนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ผู้ที่สนใจก็ที่จะเข้ามาดูก็มากัน ฐานเรียนรู้ ก็มีทั้งฐานเอาคนเอาถ่านอะไรเขาก็มีเผาถ่าน มีฐานคน อะไร มีน้ำยาเขาก็ทำไอ้น้ำยาเนกประสงค์อะไร มีเลี้ยงไส้เดือนด้วยอยู่น่าจะอยู่แถวนี้ มีเลี้ยงกบ แต่ช่วงนี้เขายังเลี้ยงนะเขาจะมีบ่อกบ มีบ่อกบแล้วก็มีไก่ไข่ มี เล้าไก่ไข่อยู่ตรงนู้นนะ ซึ่งผักผลไม้ในโคกหนองนาของผม จะแบ่งปันให้กับครัวเรือนเปราะบางตลอด อย่างพวกกล้วย หัวปี หน่อไม้ เวลาที่ผมไปติดตามเยี่ยมครัวเรือนกับ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผมก็จะติดมือไปด้วยตลอด เอาไปมอบให้เขาเป็นการแบ่งปัน ผมเองก็ภูมิใจที่จะปลูกไว้กินเอง เพื่อความมั่นคงของเราเอง เรายังแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้อีก แค่นี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของผมมากแล้วครับ